สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ไปไหนครับ
ไปดูอีกเช้า
ไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวกันไปดูบีช อ่ะ ดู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 
<laughs> วันนี้นะคะ เราจะไป
ไม่มีจูน The beach
ที่พัทยากัน เราจะไปทะเลพัทยากันนะคะ หนึ่งวัน one day trip นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปแวะคาเฟ่นิดหน่อย
แม่นอนหลับด้วยแม่
นอนไม่ได้วันนี้ พรุ่งนี้มีเรียนนะคะ
ไม่นอนหลับด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราไปที่ไหน เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่คาเฟ่ก่อน เดี๋ยวเราไปที่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันนะคะ
ไม่ ไป ละไป
โอเคค่ะ ตอนนี้เราถึงที่พัทยากันแล้วนะคะ ครบทีม ไหนครบทีมไหม คาเฟ่ที่เรามานะคะ ชื่อว่า Luna Beach Cafe นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูทางเข้านะ ตรงนี้ ก็คือเราต้องจอดรถข้างหลังตรงนั้นนะ เหมือนเป็นที่จอดรถแชร์กัน
อยู่ใกล้ๆบีชแม่
ใช่เลย นี่แหละเข้าตรงนี้แหละค่ะ เออ feel เมดิเตอร์เรเนียน อ่ะไปหา ร้านกินหน่อยนะคะ ไปค่ะ โอ้ยสวยมากเลย โอ้ยนั่งในเนสเหรอ จูนจูนตรงนี้ไหม ตรงนั้นร้อนไหม โอ้ยมีข้างล่างด้วยเธอ
มีเปด้วย
ไหนตรงไหนดี เดี๋ยวดูนี้ตรงนี้จะสวยไหม ดูวิวตรงนี้จะสวยไหม อ๋อ ตรงนี้ก็จะมีความสวยนะ สวยยังอ่ะ
ยัน
ไหนดูหัวทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
<laughs> จิน
จะแปะให้หมดถุงนั้นเลยเหรอ
เจ
อ่า ค่ะค่ะ ตอนนี้นะ เราอยู่กันที่ร้านแล้วนะ อยู่ที่ร้านอะไร เดี๋ยวรออาหารนะ เดี๋ยวรออาหาร โอ้โห ติดให้มันเต็มหัวไปเลย มันไม่สวยเลยแบบนั้นนะ ผมมันยุ่งแม่ช่วยไหม อันนี้เป็นสปาเกตตี้ครีม อันนี้ก็เป็นพิซซ่านะครับ เป็นแป้งแบบว่าหนานิดนึง แต่ก็ดูน่ากินดี ใช่ไหม อร่อยมาก อร่อยไหมจ๊ะ เอาเช็ดปากหน่อยแล้ว โอ้ โอ้โห <laughs> เช็ดไปเป็นถึงแขน รสชาติมันเป็นยังไงมั่งลูก รีวิวหน่อยอร่อยเหรอครับ
อร่อย
เป็นไงมั่งคะ <laughs>
ดูแบด
Good bad เหรอ เป็นยังไง Good bad
<laughs> ดูแบดเมสไตเออร์ดูแอนแบดอย่างนี้ อืมอร่อย อะไร อันนี้อะไร
อ่า นี่แม่ก็สั่งกาแฟมานะ เป็นกาแฟ dirty อนุลาเต้ กินแบบรวดเร็วมาก อันนี้โค้กหน่อย ร้านนี้สวยนะคะทุกคน ไม่ค่อยมีคนวันนี้วันจันทร์ด้วยแหละ ถ่ายรูปสวยนะคะ ที่นี่ แต่ว่าถ้าเรามากับเด็กเราก็จะไม่ได้รูปที่สวยเท่าไหร่ ตอนนี้เราออกจากพัทยามาแล้วนะคะ เรากำลังกำลัง จะไปที่หาดน้ำใสนะคะ สัตหีบไม่เคยไปเลย ไม่เคยไปเลย
ว่ายน้ำได้เหรอ
ใช่ แม่ก็ดูรีวิวมาว่าทะเลมันใส ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้น่าจะใกล้ถึงแล้วออกจากตรงพัทยาใต้มาประมาณ ห้าสิบ กิโลนะคะ ขึ้นมอเตอร์เวย์มา เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรอดูว่า
ห้าสิบเอ็ดนะห้าสิบสอง
ใช่มันเหมือนมันตรงข้ามกับเกาะที่เขาเรียกว่าแสมสาร
สาม
เดี๋ยวเราดูว่ามันจะใสจริงหรือเปล่านะคะ
The boys. I see the island. Daddy, I see the island.
Okay, I can see it either.
It's close to me.
What is that?
I got the boat too.
Show me, show me.
This is like something here.
กินลมชมวิวค่ะ เราเข้ามาเหมือนในเป็นเบสของทหารนะคะ เต็มเต็ม
เป็นเนื้ออยู่ไหน
อ่ะโอเคค่ะ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ ที่หาดน้ำใสนะคะ ค่าเข้ามาหน้าหาดเนี่ยก็คือ รถคันละสามสิบบาท ก็คือในคนในในคนเท่าไหร่ก็ได้แหละ ก็คือสามสิบบาทนะคะ ตรงนี้ก่อนเข้าไปเขาก็จะมีเหมือนร้านอาหารให้ซื้อเข้าไปที่หาดนะ เดี๋ยวลองดูข้างในเป็นยังไง ลองถ่ายรูปให้ดู เป็นแบบเนี้ย ไก่ย่างเอย ไก่ทอดเอย เดี๋ยวเราซื้อน้ำเข้าไปหน่อยนะอ้วน
อืม
น้ำ นั่นน่ะ น้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแม่ว่าโค้กอะไรเงี้ย
น้ำเปล่าดีกว่าน้ำเปล่า
ตรงไหนอะ ตรงไหนอะ
ไม่รู้
นู่นน่ะนู่นไงนะสวัสดิการทหารตรงนั้นน่ะ
โอเค
อะจับลูกมาหน่อย
อ่ะพี่จุนมาหาป้าก่อน
นี่นะคะ หาดน้ำใส ก็แล้วแต่ตามอัธยาศัย ใครจะปิกนิก ใครจะอะไรก็ได้ วันนี้วันจันทร์ก็มีคนประมาณนึงนะ ถือว่าใช้ได้เลย แต่ก็ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะมากับเด็กๆทั้งนั้นเลยนะ โอ้ทราย ก็ต้องไปหาที่นั่งก่อนค่ะ ไปหนู เหนื่อยไหม เหนื่อยนิดหน่อยนะคะ
ไม่อยากห่วงยานอ่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่หาดน้ำใส
ไม่ห่วงยาน
ก็คือหาที่นั่งตามอัธยาศัยได้เลย เราก็มานั่งริมๆหน่อยนะคะ แวะกินไอติมแป๊บนึงยังร้อนอยู่ เป็นไง
อร่อย
อร่อยเหรอ
แม่ไม่ต้องสั่ง หาย
ไหนดูซิ
หายด้วย
เป็นรูปูเต็มไปหมด ลมเย็นนะคะตอนเนี้ย แต่ว่า ก็มีแดดก็คือดำได้ <laughs> น้ำใสดีนะ น้ำก็ใสดีนะ <laughs> เปียกเปียกได้เลยแม่มีชุดมา โอ้ยมีปูตัวน้อยๆด้วยนะ
คิดตรงไหน อย่าไปเหยียบเขานะ
ที่นี่ก็เหมาะกับเด็กดีนะ คือคลื่นแบบไม่ได้แรงเลยอะ คลื่นแบบไม่ได้แรงแล้วหาดมันก็เป็นเฉลียงไปแบบน้อยๆ องศาหักน้อยๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องมีคนดูอะนะ จินมาทำอันใหม่สิ โอ้น้ำใสมากอะ โอ้สนุกมากเลย สนุกไหมแบบเนี้ย
นี่ นี่
อ้าว น้องไอ้น้องจินอย่าแกล้งของพี่สิ เออหาดที่นี่โอเคมากเลยนะ ดูสิ ใสแล้วก็คลื่นมันเบา คลื่นมันเบาแล้วมันแบบ เออมันเหมาะกับเด็กเล็กๆแบบเนี้ยค่ะ เด็กก็เพลิดเพลินกัน แต่แดดมันร้อนไปหน่อยนะเนี่ย พี่จุนกำลังทำอะไรอยู่ครับ
Sandcastle
Sandcastle เหรอ
เริ่มแข็งแล้วนะ
เริ่มจะแข็งแล้วเหรอลูก ระวังน้ำทะเลมาทำให้มันถล่มนะ
You have a water
หรอ
แม่มันไม่ถล่มหรอก ไม่ถล่มเพราะว่าแข็งแรงแล้ว แข็งแรงแล้ว
เหรอ
เจอมีต้องรีบรีบต่อ เออ
ป้าทำอะไรจ๊ะ
มาดู
เอาเรือไปปะพิงมาด้วย โอ้ยเรือมาแล้ว สนุกจัง
แต่เวฟมาแต่เวฟมาเรือจะพิงตลอดนี้
เหรอ พี่จูนไปปล่อย
เรือจะ
ไปปล่อยจากตรงนู้นมาสิลูกไปปล่อยนะ เดินไปอีก five five step
โฟไฟ
เออ ปล่อยมา เดี๋ยวเราเวฟมานะ โอ้ <laughs> เออ อุ้ยระเบิด
เฮ้ย อย่า
น้องจินอย่าทำของพี่สิ
เรือชน One two three four five six
อืม
six seven
โอ้ยเรือไปแล้วเธออย่าไปลึกเกินนะ
ไม่ floating เพราะว่าไม่มีน้ำแล้ว
น้ำหมด ทรายมันคือตื้นขึ้นมา นี่มาอีกมา <laughs> พอยัง
จม
อ่ะตรงนี้ตรงนี้ โอเค <laughs> จุนมา
สี่
<laughs> น้ำเข้าปากแล้ว
สองสี่
เซาที่เหรอลูก
แม่เรือคว่ำแม่
โอ้ยจริงด้วย เขาเขาเขาล่วงเหรอ
ใช่
โอ้มีเรือข้างนอกนั้นเยอะมากเลย มีเรืออะไรบ้างนะแม่เห็นนะ มีสโมกด้วย
ทำไม ไม่ไฟช็อตร้านนะแม่
หรอ เอาอย่ามาไกลเกินไปเข้าไป
เขาจะแลน้ำหรอแม่
เขาแลนตรงไหน เขาแลนที่พื้นนู่น เขาน่าจะไปมีพื้นอยู่ฝั่งนู้นนะแม่ว่า นั่นน่ะเขาเอาขาเป็นตัว L เลยลูก เพื่อที่มันจะได้ลู่ลมไป ใช่ปะ
ใช่ ตอนนี้
โอเค ตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจในการเล่นน้ำทะเลแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหาอาหารทะเลกินแล้วค่อยกลับกรุงเทพกัน
ตอนนี้ดูตรงนู้น
ร้อนมากเหนื่อยมาก แต่ว่าห้องน้ำเขาก็สะอาดสะอ้านดีเนาะ เมื่อกี้คนละสิบบาทเนาะ
In three hundred meters,
อาบน้ำคนละห้า บาท
continue straight.
ไม่แพงสะอาดดีค่ะ
ช่วยใครแม่
โชว์ให้ใครเหรอ บอกเพื่อนๆน่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆนี่ <laughs> สนุกไหมเมื่อกี้
Continue straight.
สนุกเหรอ แล้วมีลมเย็นไหมคะ มีใช่ไหม เดี๋ยวเรากำลังไปหาอะไรกินก่อนนะคะ ดูร้านรีวิวใน Google Google Map แหละ เดี๋ยวไปดูกัน ด้วย
พาชุดตัว
เขาเล่นยังไงล่ะ พี่จุนอยากเล่นไหม
นี้
หรอ แล้วก็ยังไงอะ
ฉันตัวเอลตอนล
หรอ แต่ก็อันตรายนะสำหรับผู้ใหญ่
ตาเด็กว่าตามีไม่ช่วยใครแม่ ไว้ปิดว่าแน่ๆเดี๋ยวต้องมันอดตนได้นะ
โชว์ให้เพื่อนๆดูลูก
ฮ่าฮ่า
อ่ะเราถึงแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่แสมสารซีฟู้ดนะคะ เลี้ยวเข้ามาตรงตลาดแสมสารด้านข้างติดกันนะเมื่อกี้ แอบเห็นเหมือนเป็นตลาดแบบ ขายอาหารทะเลอะใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูว่าอาหารข้างในจะเป็นยังไงราคาอาหารอะไรน่ากินหรือเปล่า ไปกันเลย อันนี้ไม่เห็นรีวิวเยอะในเว็บ ไปค่ะ มาแล้ว ไปนั่งตรงนี้เลย โอเคไหม แม่นั่งกับลูก ป๊าป๊านั่งกับจินไป เอานั่งลงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ไม่เปียก
ลาบกุ้งกรอบดูน่ากินเนาะ คือปลานี้น่ากินอ่ะ ปลาหมึกผัดไข่
อ่า เดี๋ยวบอกนะนี่นี่เป็นไฟฟ้า
เดี๋ยวมันหกอะสิ
ลมดีมากไม่ใช่ลมทะเลนะ
ใจหอดอ่ะหรอก
พัดลม
ขอบคุณค่ะ ใส่อันไหน ใส่อันไหนครับลูกใส่นี่เหรอ
เยอะเลย
อึ๊บ เห็นไหม อึ๊บ อืม
มาแล้ว พี่จูนโอ้ มาแล้วนะคะ อาหาร อันนี้เป็นทอดมันกุ้งนะ ชิ้นใหญ่
แม่อันนี้หวานหรือเผ็ดแน่
หวานหวานลูก
หวานลูก
แม่อันนี้หวานหรือเผ็ด
หวานครับ
กินหน่อย
อันนี้เข้มข้นมากเมื่อกี้ชิมไปหน่อยนึงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าตักให้ป๊าป๊าตักให้
แล้วก็ข้าวผัดปูของเด็ก มันทานไปแล้ว
เอาอันนี้
โอ้กินสองอย่างเลยเหรอ
ฟังไหน
เดี๋ยววันนี้เราลาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ เราไปกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเรากินเสร็จเราจะกลับแล้ว
ตูดมันเหรอแม่ มันเหมือนคน
เอาเด็กๆบ๊ายบายก่อนเร็ว see you bye bye
ไม่อยากกลับ
ไม่อยากกลับได้ไงหรอ
อีบอซี่แท็กซี่อีแท็กซี่อี
ไปแล้วค่ะ